เกิดเป็นคนไทย มีเรื่องให้ปวดหัวเยอะ ซ้อนวินอยู่ดีๆ จะโดนชนไหม รถเมล์จะมาตรงเวลาหรือเปล่า นั่งรถตู้ แอร์จะเย็นไหมนะ แท็กซี่เหรอ จะโดนลมยาหรือเปล่า หน้าฝนทีจะไปไหนก็ไม่ได้ไป ของเยอะขนาดเนี้ย จะกลับบ้านแต่ละทีขนไม่ไหวหรอก แดดร้อนจนหน้าแทบไหม้ กังวลว่าจะมาทำงานทันไหม ดูสิ เพื่อนที่ทำงานก็มีรถกันทุกคนละ เฮ้อ พูดแล้วก็เศร้า จริงๆ เราเพิ่งโดนบอกเลิกมาในวันครบรอบ เพราะมันบอกว่าเราไม่มีรถขับ <laughs> ไอ้ผู้ชายหน้า ไม่รู้จักจบจักสิ้น ทำให้คนไทยมากกว่า 85% ตัดสินใจซื้อรถเป็นของตัวเอง
จริงปะเนี่ย
จริงดิ จะโกหกทำไม
แต่รถมันออกยากอ่ะ
อ่ะ งั้นเอาไป 999 บาท แล้วไปออกรถกัน แค่ 999 ที่เฉลิมชัยรถบ้าน ออกรถง่าย ถึงแม้จะไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยก็ตาม แถมที่นี่เขาเปิดมาแล้วกว่า 20 ปี มีช่างชำนาญการ เชื่อถือได้ว่าเป็นเจ้าแรกในสระบุรี ที่มีศูนย์บริการครบวงจร และยังได้โล่ผู้ประกอบการดีเด่น 3 ปีซ้อน มีบริการหลังการขายพร้อม book service มีการรับประกันเครื่องเกียร์ พร้อมบัตรสมาชิก แถมยังสามารถ test drive กับช่าง และเช็ครถก่อนออกรถ ในวันที่คุณมีปัญหาด้านการเงิน ทางร้านยินดีรับซื้อคืนสูงสุดในราคาตลาด
เท่านั้นยังไม่พอ ฟรีประกันภัย ฟรีภาษีพรบ ฟรีขัดเคลือบ ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ติดฟิล์มฟรี และอื่นๆอีกมากมาย
ทำให้ลูกค้ากว่า 1,000 คนตัดสินใจมาออกรถที่เฉลิมชัยรถบ้าน
พี่โม้เปล่า
เรื่องจริง ไปดูกันเลย
ชื่อวิศรุตครับ
สุภาพรค่ะ
ชื่อเดือนวิจิตรศักดิ์
อนันต์กงสอนครับ
เอกพจน์ลาเซอร์ครับ
นิสสันทีด้าครับ ปี 2011 สีขาว
ไททันสีเทาปี 11 ค่ะ
วีโก้สีเทา 2010
วีโก้4ประตูครับ
วีออสครับ
เป็นช่างไฟฟ้าครับ
อาชีพรปภค่ะ
แพ็คไม้รับจ้างทั่วไป
อาชีพรับจ้างตัดหญ้าครับ
ทำงานอยู่โตโยต้าครับ
999 บาท
999 บาทค่ะ
999 บาท
999 บาทครับ
999 ครับ
4,000 กว่าบาท
เดือนละ 5,500 ค่ะ
5,000
4,300 บาทครับ
6,000 ครับ
อ๋อ และตอนนี้เขารับสิทธิ์เพียง 60 คนเท่านั้น ถึงสิ้นเดือนนี้ จะรออะไร แบบนี้ต้องรีบไปจัดเลย